เริ่มเช้าวันนี้นะครับ สิ่งที่มันเปลี่ยนไปเรื่องของภาษีรถ EV จีนนะฮะมันส่งไปที่ยุโรปลำบากเรียบร้อยแล้วนะแล้วผมก็บอกแล้วนะว่าเอฟเฟกนี้ใหญ่หลวงยิ่งนักนะฮะคุณมาดูกราฟนะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยรถ EV จีนออกไปที่ไหนกันบ้างนะครับสีน้ำตาลเข้มๆคือส่งไปยุโรป สีเหลืองๆเนี่ยคือ the rest of the world ก็คือส่วนอื่นๆที่ไม่ใช่ยุโรปนอกยุโรปกันในยุโรป คุณจะเห็นเลยนะว่าตั้งแต่ปี 2019 จนถึง 2023 เนี่ยการเติบโตของรถ EV จีนที่ส่งไปยุโรปเนี่ยน่ากลัวมาก แรก ๆ ส่งนิดเดียวนะฮะ4ปีแล้ว 5 ปีแล้วส่งนิดเดียวคุณดูดิล่าสุดส่งแบบมันไม่ใช่ 2 เท่าตัวนะ ผมว่า 10 เท่าตัวนี่ยังน้อยไปนะฮะมี 70-80 เท่าอะนะครับขึ้นไปเนี่ยโอ้โห มันน่ากลัวไง 5 ปีเนี่ยขึ้น 70-80 เท่า แล้วถ้าไม่ทำอะไรไม่ตั้ง tariff ผมว่าได้มีเป็น100เท่าจากปี 2019 นะ 2019 ส่งออกแค่นั้นเองอะตอนนี้ขึ้นมาเป็น100เท่า แล้วก็เติบโตอย่างน่ากลัวและรวดเร็ว มันจะไปทำเอารถยุโรปเองอะตายกันเป็นแถบๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ครับเริ่มแล้วนะเรื่องของ tariff เรื่องของการแบนจีน ไปวิเคราะห์กันหน่อยว่าแบรนด์ไหนโดนเยอะไม่เยอะนะในรายงานของรอยเตอร์เนี่ยบอกเลยว่าแบรนด์ที่ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดก็คือ BYD นะเพราะ BYD เนี่ยมีการสร้างโรงงานแบตเตอรี่ตามที่ต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้โดนเต็มๆเขาก็จะโดนหลายบางจุดเท่านั้นนะ BYD ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด โดนภาษีเนี่ยจริงๆ ภาษีที่ตั้งไว้เนี่ย up to นะสูงสุดคือ 48%โคตรโหดเลยนะรถ EV จีนถ้าใครโดนเต็มๆคือโดน 48 แต่ไม่มีใครโดน 48 หรอก ไม่มีใครโดนแบบ maximum นะฮะ maximum คือ 48 ต่ำสุดที่โดนได้เนี่ย BYD โดนไป 17.4 งั้นต้นทุน BYD ในยุโรปจะเพิ่มขึ้นอีก 17.4%แต่ว่ามีการคาดการไว้นะครับว่าผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่า BYD ไม่น่ามีปัญหาอะไร ถ้าเพิ่มแค่ 17.4%เนี่ยน่าจะ absorb ได้และ absorb cost ได้ยังอยู่ในราคาเดิมพูดง่ายๆราคาอาจจะไม่ได้ขึ้นสำหรับ BYD นะเพราะว่าเขาโดนน้อยเอฟเฟกน้อย แต่สิ่งที่จะโดนนะฮะนี่แบรนด์ที่จะโดนหนักที่สุดเนี่ยเป็นแบรนด์ที่คนไทยรู้จักด้วยอะไรรู้ไหม MG MG โดนเยอะสุดนะครับ โดนไปรู้สึก30 กว่าเปอร์เซ็นต์มั้งโหดจัดรัสเซียเลยนะ MG จะเป็นแบรนด์ที่โดนภาษีเยอะสุดเลยนะครับ เนื่องจากไม่ได้มีฐานผลิตอะไรในยุโรปอะไรเท่าไหร่นะครับ แล้วถ้าส่งไปตรงนู้นเนี่ยน่าจะหนักเลยล่ะ MG คิดว่ายอดขายเนี่ยตกต้องเพิ่มราคาเอา เพราะว่าโดนเยอะเกินไป น่าจะราคาเดิม absorb cost ไม่น่าจะได้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูเอฟเฟกรถที่เราจะส่งไปยุโรปในไม่ช้านี้นะครับ ผมคาดการไว้หลายครั้งแล้วนะว่ามันจะส่งผลมาแล้วก็ไหลมาแถวไหนอะแถว Southeast Asia นี่แหละ แล้วก็ไหลไปทิศทางอื่นนะตามประเทศต่างๆนะครับ หลายคนเนี่ยมาคอมเมนต์นะบอกว่าพี่บิ๊กมันไม่ไหลมาเมืองไทยหรอก เพราะว่ารถยุโรปเนี่ยมันพวงมาลัยซ้ายมันจะหมายไหลมาบ้านเราได้ไงเราต้องพวงมาลัยขวา ผมจะบอกอะไรให้นะ ปัจจุบันเนี่ยรายการผลิตรถ EV เนี่ยเป็น automate หมดแล้ว การ customize พวงมาลัยซ้ายหรือขวา ไม่ใช่เรื่องยากเหมือนในอดีตเหมือน production line อดีตอีกต่อไปเป็น spare part เป็นการประกอบเป็นการสั่งผลิตเป็นครั้งครั้งเป็นล็อตล็อตใช้ลายเดิมนี่แหละแต่ว่าประกอบซ้ายหรือจะประกอบขวาอาจจะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นนิดหน่อยแต่ว่า cost มันไม่ได้ยุ่งยากที่ต้องสร้างลายใหม่สร้างอะไรใหม่หมดเหมือนสมัยก่อนอีกต่อไปนะครับผมจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆค่ายเนี่ยถึงไม่มาตั้งในไทยหรอกนะฮะแล้วก็การสลับพวงมาลัยไม่ใช่เรื่องอะไรง่ายยากๆอะไรเหมือนเดิมมีแค่บาง part ที่จะต้องใช้ special นิดเดียวเองนะที่เหลือเนี่ยสามารถแชร์ part กันได้เดี๋ยวรอดูอย่างวันที่ 11 เนี่ยใช่ไหมจะเปิดตัวของไอ้ Zeekr นะฮะลองดูว่า Geely เข้ามาเป็นยังไงเดี๋ยว Geely ก็จะเข้ามานะ Geely เข้ามาเนี่ยก็จะเพิ่มผู้เล่นระดับยักษ์ใหญ่ ในบ้านเรานะฮะถ้าใครอยากรอราคาถูกๆเนี่ยผมแนะนำงี้คุณก็รอค่ายใหญ่ๆเข้ามาครบก่อน BYD เข้ามาแล้วใหญ่นะคุณรอ Geely เข้ามา Geely ใหญ่ฟัดกันมันเลยเจ้าของ Volvo ส่ง Zeekr มาส่งแบรนด์มาให้ครบก่อนนะฮะอาจจะเป็นอะไรดี Geometry ใช่ไหม Zeekr Deepal อ่ะ Deepal นี่ฉางอันนะฮะฉางอันเนี่ยก็เป็นอีกค่ายหนึ่งที่ใหญ่นะฮะเนี่ยเอามาให้ครบแหละทั้งฉางอันฉางอันก็ยังปล่อยของไม่ครบเลยฉางอัน Great Wall Geely BYD 4-5 ค่ายเนี่ยมาให้ครบแล้วปล่อยของให้ครบผมว่านั่นอาจจะเป็นจุดที่ชัดละว่าราคาเป็นเท่าไหร่นะเพราะงั้นหลายคนไปซื้อแล้วบอกว่าติดดอยติดดอยรถ <laughs> นะก็อ่ะถ้ามันยังเป็นอย่างนี้อยู่นะมันโอกาสในการซื้อแล้วก็ยังติดดอยมันยังมีอยู่นะเพราะว่ามันยังมาเทกันไม่หมดแต่ว่าก็เริ่มเห็นภาพชัดมากขึ้นแล้วล่ะอันนี้คือสิ่งที่กำลังจะเกิดผลกระทบยักษ์ใหญ่นะสำหรับรถตลาดรถของ EV จีนนะเพราะยุโรปแบนแล้วนี่นะฮะแล้วก็มันจะไหลไปที่ไหนตอนไหนหลายๆเรื่อง หลายๆที่ดูต่อนะครับนี่ฮะผลกระทบล่ารายงานก็ตามมาติดๆเลยรถ EV จีนนะครับไม่ว่าจะเป็น Neta หรือว่าเสี่ยวเผิงนะฮะจะเรียก X เผิงก็แล้วแต่นะฮะเสี่ยวเผิงก็คือไอ้นกบินความเร็วแบบนั้นนะฮะก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อรถนะฮะ Neta กับเสี่ยวเผิงเนี่ยเตรียมไปเจาะตลาดแอฟริกาเรียบร้อยแล้วนะบอกว่าเฮ้ย EV จีนไปยุโรปไม่ได้นะต้องไปที่แอฟริกาเสี่ยวเผิงนี่ก็มีสิทธิ์จะเข้าบ้านเราเหมือนกันนะเดี๋ยวรอดูเสี่ยวเผิงไอ้ตัวรถตู้หรือว่าตัว High Performance ตัว Long Range อะไรต่างๆเนี่ยเสี่ยวเผิงก็ถือว่าโอเคนะถ้าเข้ามาหมดเนี่ยแบรนด์ใหญ่ๆผมคิดว่าน่าจะฟัดกันสนุกพอสมควรนะสำหรับราคาแล้วก็ผู้บริโภคก็ได้ผลประโยชน์แหละรถญี่ปุ่นเองก็ต้องปรับนะหลายๆค่ายก็ปรับตัวไปแล้วเรียบร้อยแล้ว BYD ครับนี่ครับ is set to number one นะ taking Tesla ข่าวนี้น่าสนใจนะครับมีการประมาณการแล้วก็ประเมินนะครับว่า BYD เตรียมจ่อขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งของโลกใน BEV ในไม่ช้าBEV นะหลายคนยังสับสน EV ไฮบงไฮบริดอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมอธิบายแบบคร่าวๆแบบนี้แล้วกันรถไฟฟ้าล้วนเราเรียก BEV นะฮะ BEV โอเคไหม BEV คือไฟฟ้าล้วน รถไฮบริดเองเนี่ยมันมีหลายเทคโนโลยีนะครับแล้วก็รถน้ำมันล้วนหรือ combustion เนี่ยเราเรียก ICE ใช่ไหมไอตัวอยู่ตรงกลางเนี่ยหรือตัวที่เราเรียกไฮบริดเนี่ยมันมีหลายเทคโนโลยีนะไม่ว่าจะเป็น PHEV PHEV นี่เข้ามาแล้วนะ Great Wall เราก็เห็นนะ PHEV นี่ก็คือแยกกันเลยน้ำมันกับเครื่องยนต์นะฮะคือใช้น้ำมันกับไฟฟ้า ใช้ไฟฟ้าหมดก็มาใช้เครื่องยนต์จนหมดแล้วก็หยุดวิ่งนะครับก็แยกกันเลยชาร์จก็ชาร์จได้ด้วยนะแล้วก็เติมน้ำมันก็เติมน้ำมันได้ด้วยก็แยกระบบกันนะไอ้ระบบนี้เป็นระบบดั้งเดิมละนะ PHEV กับระบบอีกอันนึงที่กำลังจะเข้ามาในไทยเนี่ยก็คือ EREV ที่ผมเคยอธิบายไปเรียบร้อยแล้ว EREV เนี่ยก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับเพื่อนๆอีกหลายๆคนนะคือเอาน้ำมันเนี่ยที่เติมลงไปเนี่ยไปปั่นไฟเติมเอาไปปั่นไฟใส่มอเตอร์ไฟฟ้าไปวิ่งนะจะไม่ได้แยกส่วนกันแบบชัดเจนเหมือน PHEV เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งแล้วกัน แล้วก็มีการชาร์จได้ด้วย อย่าง Nissan Kicks เอง อย่างไอ e-Power อย่างไอEHEV ของ Honda อันนั้นยังไม่เรียก EREV นะ เพราะมันยังชาร์จไม่ได้ มันเป็นแค่การเติมน้ำมันไปปั่นไฟนะมิตซูเองอะไรเงี้ยยังแค่เปิดเติมน้ำมันไปปั่นไฟ แต่ว่ามันยังเป็นไฮบริดไม่เชิงไม่ได้สมบูรณ์แบบนะเป็นแบบแค่ใส่มอเตอร์เข้าไปมอเตอร์ไฟฟ้าเฉยๆเท่านั้นเอง ความรู้สึกเหมือนรถไฟฟ้าขับนะเพราะฉะนั้นตลาดที่มันใหญ่มากๆ คือตลาด BEV คือไฟฟ้าล้วน ต้องบอกเลยนะว่ายอมรับเลยนะว่าตั้งแต่ต้นจนจบมาถึงตอนนี้ณนาทีนี้เนี่ยเทสลาคือ number one ถึงแม้ปีที่แล้วเนี่ยจะมีรายงานข่าวเรื่อง BYD ที่แซง Tesla ไปได้ แต่นั่นมันคือแซงในยอดรวมที่ BYD เนี่ยเอาเครื่องไฮบริดหรือเอารถไฮบริดเนี่ยไปผสมในยอดขายด้วย ถ้าในมุมนั้นแซง แต่ถ้าวัดกันแค่เฉพาะ BEV หรือไฟฟ้าล้วนๆ Tesla ยัง number one แต่ว่าเนี่ยแหละครับวันนี้มันกำลังจะมาถึงนะครับ คิดว่าภายในปี 2020 2024 นี้นะก็คิดว่าน่าจะแซงแล้วนะฮะน่าจะแซง Tesla ได้ภายในไม่ยากนะ ภายในปี 2024 ครับ มีการคาดการณ์ไปว่า BEV Market BYD จะขึ้นเป็น number one แซง Tesla แบบไม่เห็นฝุ่น ย้ำว่าไม่เห็นฝุ่น เพราะว่าอะไรครับ เพราะมีการประมาณการว่าจะ four times of North America in 2024 แซงแบบ 4 เท่าตัวนะฮะ น่าสนใจนะ 4 เท่าตัวนะ ไม่ง่ายนะครับ แล้วก็บอกว่าอย่างนี้เลยนะ บอกว่าและภายในปี 2027 China BEV เนี่ยจะยึดครองโลก <laughs> ของใช้ว่ายึดครองโลกแล้วกัน more than 50% of the market share of global BEV จะเป็นของจีนนะ50%ของ BEV ทั่วโลกจะถูกจีนยึดภายในปี 2027 นี่คือการคาดการณ์ของ CNBC นะครับ และถ้าซัดไปถึงปี 2030 นะ ถ้าภายในปี 2030 ซึ่งอีก 6 ปีข้างหน้า อีก 6 ปีข้างหน้า เขาบอกว่างี้เลยฮะ Chinese BEV เนี่ยจะขึ้นมาเป็น number one แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นคือ แม้กระทั่งเอาอเมริกากับยุโรปมารวมกัน ก็ยังน้อยกว่าจีนอ้าวเวรกรรม คือถ้า 2027 เนี่ยยังแค่ half half แต่ว่าถ้าอเมริกากับยุโรปรวมตัวกันเนี่ยยังถือว่า beat จีนได้อยู่ แต่ถ้า 2030 เนี่ยจีนคนเดียวก็ใหญ่กว่าอเมริกากับยุโรปรวมกันแล้วนะ ในตลาด BEV นะ ฟังแล้วก็หนาวเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นชัดเจนนะว่า BEV เนี่ยมันคือจุดหนึ่งที่สู้รบกันหนักอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าอีกหน่อยถ้าไม่เติมน้ำมันเนี่ยมันก็ต้องเป็นที่ชาร์จทั่วไปเนาะเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดไอ้ตรงนี้แหละที่ถ้าจีนยึดเนี่ยจะเป็นยังไงนะแล้วต่อไปนี้มหาอำนาจโลกเกี่ยวกับเรื่องของรถไฟฟ้ารถน้ำมันไม่ใช้เนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นนะก็ชัดเจนอ่ะต้องจีนหมดเลยนะครับ มาดูผลกระทบที่ประเทศบ้านเราบ้างนะครับล่าสุดเนี่ย Mazda สู้นะตามพาดหัวข่าวเนี่ยก็มีการประกาศลดทีเดียว 200,000 เนี่ยนะคือมันไม่เคยปรากฏมาก่อนอะลดทีเดียว 200,000 อะนะเพราะมันไม่ไหวแล้วไอตัว CX-5 รุ่น 2.0 SP เนี่ยผมไปดูราคามานะประมาณ 1.49 ล้านก็ 1.5 ล้านแหละอ่ะปัดกลมๆ 1.5 ล้าน 1.5 ล้านลด 200,000 ไม่ค่อยเจอนะครับเรื่องของ Mazda จะมาลดทีเดียว 200,000 นี้อยู่ดีก็มีดีลนะดีลเฉพาะเดือนกรกฎานี้เท่านั้นด้วยนะลด 200,000 หรือไม่คุณก็เลือกเอาระหว่างลด 200,000 กับดอกเบี้ย 0% ส่วนใหญ่เขาก็เอาส่วนลดปนลงไปในดอกนั่นแหละเอาดอกหารตามจำนวนเดือนคุณอยากได้เท่าไหร่ก็ตามนั้นนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่ามันมีงบ Marketing มานะจาก Mazda Thailand นะให้ dealer เนี่ยเอาไปลดให้กับลูกค้าได้ 200,000 ต่อคันนะส่วนลูกค้าและ dealer จะเอากำไรส่วนตัวถมให้ลูกค้าเพิ่มยังไงก็ว่าไปอาจจะประกันภัยชั้น1ฟรีอะไรเงี้ยนะเปิดโปรโมชั่นคุ้มครองอะไรว่าไปประกันภัยชั้น1เนี่ยก็ตกประมาณ 40,000 กว่าได้มั้งนะ 40,000 กว่าประกันภัยชั้น1เนี่ย Extend ดูแลรถให้5ปีเพราะปกติมันให้แค่3ปีใช่ไหมก็อันนี้ก็เป็นโปรที่ค่อนข้างน่าสนใจนะอ่ะเราเห็นการปรับตัวของรถญี่ปุ่นแล้วที่ตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวจะเคลียร์ต้องรีบจัดอะไรบางอย่างออกมาแล้วนะฮะไม่งั้นตายแน่นอน